肥牛怎么卖啊？
肥牛四十三。
四十三是吧？
还有几个？
那这是什么东西？
那是羊肉，他给他加工的，
哦，羊肉，哦，
他自己的给加工一下。
那是羊肉哈。呃，四十三一盒是吧？
一盒一斤。
一盒一斤啊，要两个。还肥羊一盒。
肥羊一个。
啊。
三个。
啊。
一百二十三，过去了，大姐。啊，一百二十六。
สวัสดีจ้า วันนี้แม่เมย์จะพามาทำน้ำจิ้มซอสสุกี้สูตรจีนนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ ส่วนผสมเขาก็จะมีน้ำมันงา น้ำมันหอย โจไช่ขวา โจไช่ควาเจียง โจไช่ควาเจียงนี่คือกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย นี่เป็นแบบนี้ที่เขามีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวลองชิมดูก่อนเป็นยังไง อืม โอ้เปรี้ยว โอ้อืมเค็มมากเลย เค็มมาก อืม แล้วก็มีเต้าหู้ เต้าหู้ยี้ แล้วก็งาบดอีกเช่นเคย ขาดไม่ได้ อ่า ยี่ห้อนี้จะเหนียวหนึบหน่อย เห็นไหม เออเป็นก้อนๆ งาบดนะคะ ยี่ห้อนี้ก็จะยี่ห้อนี้ก็จะเป็น เห็นไหม ข้นหน่อย โอเคอยู่ รสชาติเป็นยังไงเหรอก็ไม่มีรสชาติมันงาแบบคล้ายอย่างกินงาเลยค่ะ แล้วก็จะมีงาขาวนะคะ เอาไว้แต่งหน้า แล้วก็มีพริกไทยขาว เกลือ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลขาวนะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่อยากใช้น้ำตาล เพราะว่ามันจะมันจะตัดหวานเกิน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ ตักออกมาเลย เห็นไหมยี่ห้อนี้ก็จะเหนียวหนืดเป็นก้อนเป็นก้อนเลย เป็นก้อนเลย เวลาคนเนี่ยโหกล้ามขึ้นพอดี กะเอานะคะกะปริมาณเอา รับประทานกี่ท่าน ไม่ต้องทำเยอะ ทำครั้งต่อครั้ง จากนั้นก็ใส่น้ำมันงา น้ำมันงา ให้มันหอมเข้ากัน สักประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ แล้วช่วงนี้ก็คนเลยค่ะ คนก่อน คนเพื่ออะไร เพราะว่างาบดมันงา โอ้โห ดูดิ เพราะอะไรงาบดมันเหนียว มันหนืดอยู่แล้ว ดูตรงนี้นะคะ เห็นไหม คน อืม โอ้ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ช่วงนี้ต้องใช้เวลาหน่อยช่วงนี้ ช่วงคน คนให้มันละลาย เห็นไหม เริ่มละลายแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มโอเคแล้วนะคะ เริ่มคนง่ายแล้ว จากนั้นก็ ใส่น้ำมันหอย กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายบดละเอียดนะคะ น้ำกุ้ยช่ายมันเค็มมาก กุ้ยช่าย เค็มมากเลย ลองสักหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆก่อน สูตรนี้ ไม่งั้นเค็ม แล้วก็ เต้าหู้ยี้หนึ่งก้อน นี่ค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็น้ำอีกสัก นิดหน่อย จากนั้นก็ ขยี้เลย บดให้เข้ากัน ให้เข้ากันกันนะคะ ใส่พริกนะ แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่พริกไทยนิดหน่อย เพื่อความหอม เห็นไหมคะ มันจะเริ่มเหนียว ช่วงนี้ เติมน้ำได้ค่ะ น้ำธรรมดานี่นะคะ ทีละนิดหน่อยไปก่อน แล้วก็คน เดี๋ยวค่อยมาชิมอีกทีนึง มันเติมน้ำทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ยเยอะ รู้สึกเยอะๆเกิน ช่วงนี้ใช้พลังเยอะหน่อย คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆให้มันเป็นละเอียดเลยค่ะ จะไม่เหลวเกินไป จะไม่ข้นจนเกินไป พยายามให้ส่วนผสมอ่ะเข้ากันค่ะ เข้าแล้วเป็นแบบเนียนอะค่ะ แบบนั้นละค่ะ อ่ะเห็นไหมเริ่มมันจะเริ่มเนียนแล้วใช่ป่ะ ถ้าถ้าถ้ายังไม่เข้ากันมันก็จะเป็นแบบแบบแบบไหนอะแบบที่ เอ่อ แตกเป็นแตกลายงาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้นี่เริ่มเข้ากันแล้ว เอาให้ส่วนผสมให้เข้ากัน ช่วงนี้ต้องคนเยอะ คนได้ได้ข้างล่างด้วย โอเค ใช้ได้แล้ว นี่ ตักก็เป็นอย่างเงี้ย ให้เหลวแบบนี้เลยค่ะแปลว่าใช้ได้แล้ว เกลือไม่ต้องใส่แล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่าไอ้โจไช่เนี่ย เนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้ อะไรนะ เออเขาเรียกอะไรนะเนี่ยโจไช่ภาษาไทยอะไรอะ นี่นี่นี่ เนี่ยบดแล้วมันเค็มมาก เค็มมาก กุ้ยช่ายเออกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายนะเนี่ยกุ้ยช่ายบดละเอียด นี่ นี่เป็นใช้กุ้ยช่ายเขาเค็มมาก หอมหอมกุ้ยช่ายเลย อ่า ประมาณนี้แล้วค่ะเสร็จแล้ว ลองมาชิมดู ว่ารสชาติเป็นแบบไหน อืม เค็มเค็มใช้ได้แล้ว ขาดผงนัว ใส่ผงนัวไปหน่อย อืมใส่เยอะแซ่บเยอะ <laughs> ใส่เยอะแซ่บเยอะ แล้วก็ละคน ให้ผงนัวละลายเข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
苏帮，
苏帮。
对，杭浙浙江就是浙。
ยังไม่ได้ใส่เลยผักชีเอามาให้หน่อย ใส่ลายเจียวอยู่พี่เอาไหม
嗯
ไม่เอา
嗯，
ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ไข่ก็คือส่วนละโอ้
去哪也是漏勺就
肉熟了那个
有本事有本事跳啊，那跳什么的？
这摆盘学这个。
แล้วก็ใส่นี่ด้วย
老下雨的，老湿溜溜的。
它现在就是叫梅梅梅雨季节。
นี่拿那个小小碗，小碗放了没？
啊呢？
你会弄吗？小棒不啊，对，好了。
什么？
哎，行了，就这弄就行了。你看那
เอาแล้วนี่
อะไรเนี่ย
อะไรนี่เอาปูดิเอา那个放啊，
你要干嘛？放哪儿？
这放在锅里。
哦，
拿勺拿手拿拿筷子拿筷子
小时候ตกใจเลยเสียบตก
拿筷子，然后那个你弄它它对抄底，对，一个一个这不就起来了吗？
知道知道
对，你让孩子多猜猜有个。
知道知道。
中国人不用筷子，中国人都疯了。要给他。
迈阿密是 Florida 对吧？
对，迈阿密。